ความหมายนี้คือคำว่าอะไร
ความหมายนี้คือคำว่าอะไร
สองไง
อี พีสองไงเออ
คำแรกตอนเด็กๆเคยสงสัยว่าเป็นอะไรวะ
ปอย
เป็นอะไรวะนี่ตัวเอียงปะ
ไม่เอียง
ไม่เอียงโอเค
โอ้มีมีหินเหรอ อะไรวะ
ไอ ทีไอ ที เป็น ไอ ที เกี่ยวกับตัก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 
อ๋อบันทึกเป็น
ถูกต้อง ตาต่อไปทำดี
ได้ดี
ทำดีภาษาอีสานอะ
เฮ็ดหยัง
ถูกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อะไรวะ
มึงไม่ได้เขียนหรอก เพจเนี้ยมึงไม่ได้ทำหรอก
เฮ็ดอะไรวะ
เฮ็ดดี
อ๋อ
เอช ดี
เอชดี
อ่า
ทำดี
คำต่อไปเธอชอบเขา
โอ้ยยากว่ะรอบนี้
เราชอบเธอ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
เธอชอบเขา
เธอชอบเขา
มันเป็นความรู้สึกประมาณว่าเออมันต้องไปชอบเขา
นี่เหรอ
เมื่อกี้ก็บอกว่าอะไร
น้องใบ้มาแบบนี้
ปิดปากคุณได้จะปิดปากก๊อตจักรพันธ์
กูเขียนคำนี้ไปเมื่อไหร่วะ
แอบชอบ
แอบชอบอะไรแอบชอบอะไร
แอบชอบเธอ
ถูกต้อ
อ่า
งแต่เธอ
คือแอบชอบเธอแต่เธอชอบเขา
อ๋อโอเค
คือมันความหมายมันเออ
เอ อเออ
มึงรู้ยังว่าคำมึงมันไม่มีคุณภาพ
เออ เออไอเพจคำไทยไอ
เออ
อ่านี่ก็ได้กูทอม
เขตมึง รู้ด้วยว่าจะ
อันต่อไปแสดงอาการโกรธไม่พอใจเพื่อให้เขาง้อ
ไอ้บอย
ชื่อไอ้ปอยมันตลกเวลา
เสียงมันได้อะไอ้บอย
ไอ้ปอย
แสดงอาการโกรธ
งอน
ถูกต้อง
อ้าว
โอ้เออ
ก็แปลความหมายตรงตัว
เออ
โอ้
มีด้วยเหรอวะคำตรงๆอย่างนี้
ลูกนี้
อ๋อ
อ่า
อย่างเดียวที่อยากได้จากซานต้า ใกล้เคียง
เออ
ใกล้เคียง
ความรัก
หวยแฟน
ภาษาหยาบเรียกแฟนว่า
หัว
ถูกต้อง
เอ๊
พูดแม่งทั้งวัน
ไอ้ป้าย
ฮะแย่จัง
ยอมรับผิดทั้งที่ไม่ผิด
แพ้
ขอโทษแล้วกัน
ขอโทษแล้วไอติมมันกลับมากินใช่ไหมล่ะ
มีโทษที ขอโทษแล้วที่มันกลับมากินได้ไหมล่ะ มีผู้ให้แล้วก็ต้องมีอะไร
ผู้รับ
รับ
รับผิดชอบ
ผู้รับโทษ
รับจบ
ถูกต้อ
อ่า
ง ติดหรูติดไลฟ์สไตล์แพงๆถึงแม้ชีวิตจริงจะไม่ค่อยมีเงินก็ตาม
ไอ้จิ๋ว แน่นอนเลยอันนี้
ไอ้ปอย
ติดแกรม
ถูกต้อง
อ่า
และนี่ก็คือ
และ